เจ๊เจ๊เจ๊ตลอดนะ อยากได้นะใช่ไหม มองไม่เห็นครับ ฝั่งนี้มองไม่เห็น ก็บอกแล้ว มีสิทธิ์แค่กรี๊ด
ผมว่านะฮะวันนี้ผมคงนอนไม่หลับเลย สวัสดีครับผมอ้น V20 ครับผม
แทบไม่อยากแนะนำตัวเลยนะคะ ต่อจากพี่อ้น ปิ๊ก V5 ค่ะ สวัสดีค่ะยูกิ V4 ค่ะ
สวัสดีค่ะแวว V13 ค่ะ
สวัสดี ครับสวัสดีครับปูเต้ครับปูเต้ V6 ครับ
เสียงดังมาก เดี๋ยวของเราขอดังๆของเขานะ สวัสดีค่ะไวไว V16 ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมะม่วง V19 ครับ
สวัสดีครับ ตั้ม V11 ครับ
หัวเราะได้ตลอด
เกลียดเสียงนี้มาก
คอนเสิร์ต AF จะร้ายกาจไม่ได้ ถ้าไม่มี Friendship V17 ฮะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ข้างหลังรับเร็วมาก